สวัสดีครับจาก The Professional ครับ วันนี้ The Professional มาแนะนำสินค้าใหม่นะครับ ให้เป็นที่รู้จักนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ เอช บี Body Pro นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศกรีซนะครับ ซึ่งตัวนี้เรามาแนะนำในส่วนของตัวถ้วยผสมสีนะครับสามไซส์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับ สเกลในส่วนของการใส่ปริมาตรของสีนะครับ ปริมาตรของของเหลวนะครับ แล้วก็ บอกในถึงสัดส่วนในการที่ต้องใช้คือไม่ว่าจะผสม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ก็คือบอกละเอียดนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานทางกลุ่มทางยุโรปเลย ซึ่งแน่นอนมั่นใจได้ว่าคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ โดย สาม ไซส์คือจะมีไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ขนาดที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตัวที่สองเป็นขนาดไซส์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับเป็นขนาด หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้มาพร้อมฝานะครับ ซึ่ง The Professional เองก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มามอบให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจในส่วนของการใช้ การเก็บสีนะครับ การผสมสีให้ได้มาตรฐานนะครับ ก็คือ ซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะแถมฟรีนะครับ ตัว เอช บี Body Pro นะครับ เป็นสีโป๊จับรอยแบบหลอดนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการใช้งานแบบพกพาได้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็นผสมมาเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ เอ่อเป็น complete มาได้เลยนะครับ ก็คือใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการใช้งานที่สะดวกขึ้นนะครับ รวดเร็วขึ้น เหมาะกับหน้างานที่ต้องแก้งานในจุดเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ จัดให้หนึ่งหลอดฟรีนะครับ ก็คือถ้าเพียงซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยสามารถคละสินค้าในส่วนของ ไซส์ต่างๆได้เลยในเซ็ตนะครับ ก็ยังไงฝากข้อมูลดีๆนะครับ ฝากเพจ The Professional ด้วยครับ มากกว่าความรู้ เพราะเราคือมืออาชีพ สวัสดีครับ